ช่วงธันยเดช Kick Down กับปั๊มธันยเดช
รถไม่ถูกใจก็แค่เอาไป turn แต่ถ้ากลายเป็นส่วนเกิน ต้องบอกว่าไม่รู้จะเดินไปทางไหนดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับธันยเดช Kick Down ครับ ก็ยังคงอยู่กับคันนี้เป็นสัปดาห์ที่ สอง นี่คือ Haval H หก นะครับ กับรุ่นปรับโฉมอย่างที่บอกไปสัปดาห์ที่แล้วบอกไปถึงอัตราเร่งแล้วว่า โอ้โห จังหวะ kick down ดีมาก แต่ว่าจากการปรับโฉมเนี่ยก็ต้องบอกว่าสร้างความประทับใจให้กับผมพอสมควรนะครับ กระจังหน้าลวดลายใหม่นะครับ มันเพิ่มความหรูหราและดุดันไปในตัวกับกระจังหน้าที่จะเปลี่ยนไปจากรุ่นแรก นี่เป็นรุ่น Minor Change ออกมาสำหรับ H หก นะครับ
นอกจากเรื่องดีไซน์ที่ผมชอบแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปว่า H หก คันนี้เป็นเครื่องยนต์ที่มีทั้งเทอร์โบและมอเตอร์ไฟฟ้าครับกำลังรวมนี่ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า ซึ่งอัตราเร่งและความแรงนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่าการกินน้ำมันล่ะครับเป็นอย่างไร ซึ่งก็ต้องบอกว่าแม้ใน Eco Sticker นะครับจะเคลมว่าสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร แต่จากการใช้งานจริงนะครับที่ผมขับแบบปกติไม่ได้ซิ่ง หรือว่า kick down แบบพร่ำเพรื่อ H หก คันนี้นะครับกินน้ำมัน อี ยี่สิบ อยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งหากเทียบกับ feeling และสมรรถนะนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่แต่อย่างใด กับรถธงนำของ Great Wall Motor รุ่นนี้ครับ
เป็นรุ่นที่เป็นเหมือนธงนำของ Haval เลยนะครับ ออกมาเริ่มแรกเนี่ย H หก ออกมาก่อนเลย แล้วก็เป็นที่ฮือฮาในช่วงเวลานั้น แต่ว่าณถึงตรงนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจกับรถระดับคลาสใหญ่ เอส ยู วี และมีอัตราเร่งมีพละกำลังในการขับที่ดีที่สำคัญนั่งสบาย แอร์เย็นมีซันรูฟกับ H หก คันนี้ครับ